คุณแน่ใจแล้วหรือว่าคุณรู้จักราศีเกิดของตัวเองดีพอ หลายคนอาจคุ้นเคยกับตำนานกรีกโบราณ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในดินแดนอุษาคเนย์และรากฐานโหราศาสตร์ไทยของเรานั้น มีตำนานที่ขลังและทรงพลังยิ่งกว่าซ่อนอยู่ จากแกะเพลิง พาหนะแห่งเทพเจ้าแห่งไฟ สู่มกร สัตว์พิศวงแห่งป่าหิมพานต์ที่หลายคนเข้าใจผิดเป็นมังกร ทุกสัญลักษณ์ไม่ได้เป็นแค่รูปวาด แต่คือตัวแทนของจิตวิญญาณและชะตาชีวิตที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด วันนี้ Krit shine station จะพาคุณเปิดประตูมิติ ย้อนเวลากลับไปฟัง สิบสอง ตำนานลัคนาราศีฉบับไทยภารตะ ที่จะทำให้คุณขนลุกและเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคุณมากยิ่งขึ้น คุณคือร่างอวตารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด ไปค้นหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
ราศีเมษ แกะเพลิงแห่งองค์อัคนี การครั้งหนึ่ง ณจุดเริ่มต้นของจักรวาล เมื่อความมืดมิดยังครอบงำ ทันใดนั้นก็บังเกิดเปลวเพลิงลุกโชนสว่างวาบขึ้น นั่นคือการปรากฏตัวของอัคนีเทพ เทพแห่งไฟผู้เป็นประธานในพิธีกรรมทั้งปวง เพื่อจะเดินทางไปทั่วจักรวาล อัคนีเทพได้เรียกเมสะ หรือแกะผู้ยิ่งใหญ่ที่มีขนเป็นเปลวไฟ รูปร่างกำย้ำแข็งแรง ให้มาเป็นพาหนะคู่ใจ เจ้าแกะเมสะตัวนี้ไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใด มันวิ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วปานสายฟ้าฟาด พุ่งชนทุกอุปสรรคที่ขวางกั้น เพื่อนำแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณไปสู่โลก จึงเป็นตำนานว่าเหตุใด ชาวราศีเมษจึงเป็นผู้เริ่มต้น เป็นนักรบที่ไม่เคยถอย และมีไฟในหัวใจที่ไม่มีวันมอดดับ
ราศีพฤษภ อุสุภราช ผู้พิทักษ์สไล ณ ยอดเขาไกลลาดที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน เป็นที่ประทับของพระศิวะมหาเทพ ที่นั่นมีวัวนนทิ หรือโคอุสุภราช วัวเผือกผู้สง่างาม ร่างกายกำยำล่ำสัน ประดับด้วยกระดิ่งทองคำ นนทิไม่ใช่เพียงสัตว์พาหนะ แต่เป็นหัวหน้าแห่งภูตผีและบริวารทั้งหลายของพระศิวะ ตำนานเล่าว่า นนทิคือสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ที่หนักแน่นดังภูผา วันหนึ่ง เมื่อโลกขาดแคลนอาหาร นนทิได้ลงมาไถหว่านพลิกฟื้นผืนดินด้วยความอดทน จนพืชพันธุ์ธัญญาหารกลับมาอุดมสมบูรณ์ มอบความมั่งคั่งให้แก่มนุษย์ นี่คือจิตวิญญาณของชาวพฤษภผู้สร้างฐานะด้วยความเพียรและรักความสงบสุขแห่งธรรมชาติ ราศีเมถุน มิถุนา คู่สร้างคู่สมแห่งดวงดาว ในห้วงอวกาศอันเวิ้งว้าง เทพเจ้าได้เนรมิตกลุ่มดาวหนึ่ง ให้มีรูปลักษณ์งดงามแปลกตา ไม่ใช่สัตว์ร้ายหรืออาวุธ แต่เป็นรูปของชายหนุ่มและหญิงสาวยืนเคียงคู่กัน ชายหนุ่มถือคทาหรือกระบอง สื่อถึงพลังอำนาจและการปกป้อง ส่วนหญิงสาวถือพิณ สื่อถึงศิลปะและความรื่นรมย์ ตำนานกล่าวว่านี่คือภาพสะท้อนของพระศิวะและพระแม่อุมาในยามที่ทรงมีความสุขร่วมกัน เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน หยินและหยาง ชาวเมถุนจึงเป็นผู้ที่มีสองด้านในตนเอง ช่างเจรจา ปรับตัวเก่ง และขาดความรักไม่ได้ ดังคู่ตุนาหงันที่ต้องอยู่เคียงกันตลอดไป
ราศีกรกฎ คากตะ พญาปูผู้กุมความลับแห่งมหานที ลึกลงไปในมหาสมุทรแห่งน้ำนม เกษียรสมุทร มีสิ่งชีวิตหนึ่งเฝ้ามองดูการหมุนเวียนของดวงจันทร์ นั่นคือพญาปู ผู้มีกระดองแข็งแกร่งดังเกราะเหล็ก แต่ภายในกลับซ่อนเนื้อนุ่มที่เปราะบางไว้ ตำนานเล่าว่า ปูตัวนี้เดินตามแสงจันทร์เสมอ ยามน้ำขึ้นมันจะออกหากิน ยามน้ำลงมันจะขุดรูซ่อนตัวเพื่อปกป้องตนเอง มันเปรียบเสมือนหัวใจของแม่ที่พร้อมจะกางก้ามปกป้องลูกน้อยจากอันตราย และพร้อมจะหนีบศัตรูไม่ยอมปล่อยหากใครมารุกรานอาณาเขต ชาวกรกฎจึงเป็นผู้พิทักษ์แห่งครอบครัว อ่อนไหวแต่ไม่อ่อนแอ
ราศีสิงห์ สิมหะ ผู้ปราบมาร เมื่อยักษ์ร้ายนามว่า หิรัญยกสิปุ ได้รับพรจากพระพรหมว่า จะไม่มีมนุษย์ สัตว์ หรือเทวดาหน้าไหนฆ่ามันได้ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ไม่ว่าในบ้านหรือนอกบ้าน ยักษ์จึงกำเริบเสบสาร ก่อความเดือดร้อนไปทั่วสามโลก ร้อนถึงพระนารายณ์ต้องอวตารลงมาในร่างนารสิงห์ ครึ่งคนครึ่งสิงโต ไม่ใช่ทั้งคนและสัตว์ พระองค์จับยักษ์พาดไว้ที่ตัก ไม่สัมผัสพื้นดิน ณธรณีประตู ไม่ใช่ในบ้านหรือนอกบ้าน ในเวลาโพล้เพล้ ไม่ใช่กลางวันหรือกลางคืน แล้วฉีกอกยักษ์ด้วยกรงเล็บอันทรงพลัง เสียงคำรามของนารสิงห์กึกก้องไปทั่วจักรวาล กลายเป็นตำนานแห่งชาวสิงห์ ผู้มีอำนาจบารมี และเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำที่เหนือกว่าใคร ราศีกัน กันยา เทพธิดาแห่งความบริสุทธิ์ ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เทพเจ้าได้ส่งหญิงสาวผู้เลอโฉมลงมา นางมาพร้อมกับเรือลำน้อย มือข้างหนึ่งถือรวงข้าวทองคำ อีกข้างถือคบเพลิงส่องสว่าง นางคือกัน เทพธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์และความดีงาม นางไม่ได้ลงมาเพื่อรบราฆ่าฟัน แต่ลงมาเพื่อสอนมนุษย์ให้รู้จักการเพาะปลูก การดูแลใส่ใจ และความประณีตบรรจง รวงข้าวในมือคือสัญลักษณ์ของการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากการทำความดี ชาวกันจึงเป็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบ ความละเอียดรอบคอบ และจิตใจที่พร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น
ราศีตุล ตุลา ตราชั่งแห่งสัจธรรม ณ ศาลสถิตยุติธรรมบนสวรรค์ มีสิ่งหนึ่งที่เหล่าเทวดาและมนุษย์ต่างเกรงกลัว นั่นคือ ตราชั่งทองคำที่ลอยเด่นอยู่กลางอากาศ ตราชั่งนี้ไม่ได้มีชีวิต แต่มีความเที่ยงธรรมที่สุด มันจะเอนเอียงไปตามน้ำหนักของกรรมดีและกรรมชั่วเท่านั้น ไม่มีการลำเอียงเพราะความรักหรือความชัง พ่อค้าวานิชผู้ซื่อสัตย์มักกราบไหว้บูชาตราชั่งนี้ เพื่อเตือนใจให้ทำการค้าด้วยความเป็นธรรม ชาวราศีตุลจึงได้รับพรให้เป็นผู้รักความยุติธรรม มีวาจาเป็นเลิศดั่งทูตสวรรค์ และเป็นผู้สร้างสมดุลให้กับโลกใบนี้ ราศีพิจิก ริชิกา แมงป่องพิษแห่งการชำระล้าง ในซอกหลืบที่มืดมิดที่สุดของจักรวาล มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ทรงพลังอำนาจซ่อนตัวอยู่ นั่นคือ แมงป่องยักษ์ ผู้ถือครองพิษร้ายที่สามารถล้มช้างสารหรือยักษ์ใหญ่ได้ในทีเดียว อำนานกล่าวว่า แมงป่องคือตัวแทนของมัจจุราช ผู้พรากวิญญาณ แต่ในขณะเดียวกัน พิษของมันก็เป็นโอสถทิพย์หากใช้ถูกวิธี ชาวพิจิกจึงเปรียบเสมือนนักรบในเงามืด ผู้มีความลึกลับ น่าค้นหา และมีพลังจิตที่เข้มแข็ง พร้อมจะทำลายสิ่งเก่าที่เน่าเฟะ เพื่อให้เกิดชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ราศีธนู ดานุ ศรแห่งปัญญา กาลครั้งหนึ่ง มีฤาษีผู้ทรงตบะแก่กล้าตน นั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าใหญ่ ท่านไม่ได้มีเพียงความสงบ แต่ยังมีศิลปะการต่อสู้ชั้นเลิศ ท่านง้างคันธนูขึ้น เล็งไปยังเป้าหมายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นคือ สัจธรรมความจริง ลูกธนูที่ถูกปล่อยออกไป พุ่งแหวกอากาศด้วยความรวดเร็วและแม่นยำ เปรียบเสมือน ปัญญา ที่ทะลุทะลวงความโง่เขลา ชาวราศีธนูจึงเป็นดั่งนักปราชญ์และนักแสวงหา ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และมุ่งมั่นที่จะพามนุษยชาติไปสู่เป้าหมายที่สูงส่งทางจิตวิญญาณ
ราศีมังกร มครา สัตว์เทพเจ้าแห่งหิมพานต์ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามังกรคือสัตว์เลื้อยคลานบินได้ แต่ในตำนานป่าหิมพานต์มกร มกร คือสัตว์ผสมสุดมหัศจรรย์ มีปากยาวเหมือนจระเข้ มีงวงเหมือนช้าง มีตาเหมือนลิง มีหูเหมือนหมู และมีหางเป็นปลาแหวกว่ายในสายน้ำ มกรเป็นสัตว์พาหนะของพระแม่คงคา เทพีแห่งสายน้ำ มันคือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ที่ผสมผสานความสามารถรอบด้าน ทั้งความอดทน แข็งแกร่ง และปรับตัวได้ทุกสภาวะ ชาวมังกรจึงเป็นผู้แบกรับภาระที่ยิ่งใหญ่ สู้งานหนักและกัดไม่ปล่อยจนกว่าจะถึงฝั่งฝัน
ราศีกุม คุมพะ หม้อน้ำอมฤต เมื่อครั้งที่เหล่าเทวดาและอสูรร่วมแรงกันกวนเกษียรสมุทร สิ่งล้ำค่าที่สุดที่ผุดขึ้นมาไม่ใช่เพชรนิลจินดา แต่คือกุมภะ หรือหม้อทองคำที่บรรจุน้ำอมฤตเอาไว้ภายใน ผู้ใดได้ดื่มกินจะเป็นอมตะ ชายหนุ่มผู้แบกหม้อน้ำนี้จึงเป็นผู้กุมความลับของจักรวาลและสมบัติล้ำค่า เขาเทน้ำอมฤตลงมาเพื่อดับกระหายและมอบปัญญาให้แก่โลก ชาวราศีกุมจึงเป็นผู้ให้ เป็นนักคิดค้น และเป็นเพื่อนแท้ที่มักมีสิ่งดีๆ หรือไอเดียแปลกใหม่มามอบให้คนรอบข้างเสมอ
ราศีมีน มีนา มัสยาผู้กอบกู้โลก ในยุคบรรพกาล เมื่อโลกกำลังจะจมอยู่ใต้มหาสมุทรเพราะน้ำท่วมโลก พระนารายณ์ได้อวตารลงมาเป็นปลากรานทองตัวมหึมาที่มีเขางอกออกมาที่หัว ปลาตัวนี้ว่ายแหวกว่ายทวนกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก เพื่อลากเรือของมนุษย์และพระคัมภีร์ความรู้ให้รอดพ้นจากหายนะ ปลาคู่ที่ว่ายวนเวียนอยู่ในสายน้ำจึงเป็นตำนานแห่งความเมตตาและการเสียสละ ชาวราศีมีนคือผู้มีจินตนาการบรรเจิด มีสัมผัสพิเศษที่ลึกซึ้ง และพร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดพ้นจากความทุกข์ เหมือนดั่งปลาเทพเจ้าที่คอยหนุนนำโลกใบนี้
ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าตำนานที่ลึกซึ้งและหาฟังยากแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า คุณอยู่ราศีไหน และชอบตำนานของราศีตัวเองไหม และที่สำคัญ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะคลิปหน้าผมจะพาคุณไปเปิดความลับของตำนานราศีของกรีกโบราณ ที่สายหมู่ห้ามพลาด
สำหรับวันนี้ขอให้พลังแห่งดวงดาวสถิตอยู่กับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ